เปิดค่าตัวมุ้ย ธีรศิลป์ หน้าแข้งทองคำ รวยกว่าเพื่อนหน้าแข้งเป็นทองคำ เปิดค่าตัวมุ้ย ธีรศิลป์ นำหน้าเจน ชยาทิพย์ กวาดเข้ากระเป๋า หนึ่งจุดสอง ล้านบาทต่อเดือน ซ็อกเกอร์ไดเจสต์ นิตยสารฟุตบอลชื่อดังของญี่ปุ่นเปิดเผยตัวเลขค่าเหนื่อยของแข้งเจลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบ โดยปรากฏชื่อของแข้งชาวไทยที่ไปค้าแข้งทั้งสิ้น สาม ราย ประกอบไปด้วยธนาธิป สรงกระสินธ์ ธีราทร บุญมาทัน และธีรศิลป์ แดงดา ส่วนกวิน ธรรมสัจจานันท์ยังไม่มีข้อมูล เนื่องจากนิตยสารฉบับนี้ได้ทำการรวบรวมและจำหน่ายตั้งแต่ฟุตบอลเจลีกลงแข่งขันสัปดาห์แรก ก่อนจะโดนพิษจากไวรัสโควิด สิบเก้า เล่นงานจนต้องพักการแข่งขันอยู่ในเวลานี้ สำหรับตัวเลขค่าเหนื่อยที่เหล่านักเตะไทยได้รับกันอยู่มีดังนี้ ธนาธิป สรงกระสินธ์ คอนซาโดเล่ ซัปโปโร รับค่าเหนื่อย เจ็ดแสนหกหมื่น บาทต่อเดือนโดยประมาณ ธีราทร บุญมาทัน โยโกฮาม่า เอฟมารินอส รับค่าเหนื่อย หนึ่ง ล้านบาทต่อเดือนโดยประมาณ ธีรศิลป์ แดงดา ชิมิสุ เอสพัน รับค่าเหนื่อย หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนโดยประมาณ เทพมุ้ย ธีรศิลป์ แดงดา กองหน้ากัปตันทีมชาติไทยวัย สามสิบ นักเตะไทยคนแรกที่ยิงได้ในลีกสูงสุดประเทศญี่ปุ่น พร้อมกับไปทำ เจ็ด ประตู สาม แอสซิสต์ จากการลงสนามทุกรายการ สามสิบเจ็ด นัด ในช่วงที่ธีรศิลป์ย้ายจาก เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดมาอยู่กับซานเฟรชเซ ฮิโรชิมาด้วยการสัญญายืมตัวหนึ่งฤดูกาล ล่าสุดกลับมาแล้วทำให้เขากลายเป็นผู้ที่เล่นไทยที่รับค่าเหนื่อยสูงสุดณเวลานั้นทันทีที่ เก้า ล้านบาทต่อเดือน หรือตกเดือนละ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท